ใกล้วันกิยามะฮฺจะมีจอมโกหกโผล่มาอย่างมากมาย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงใกล้จะกิยามะฮฺจะมีบรรดาจอมโกหก ดังนั้นพวกท่านจงระวังพวกเขา บันทึกโดยมุสลิมหมายเลข หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ใกล้วันกิยามะฮฺจะมีจอมโกหกผุดขึ้นมาอย่างมากมาย ซึ่งจอมโกหกในหะดีษหมายถึงผู้ที่อ้างว่าตนเองเป็นนบี พวกเขาจะกล่าวว่าฉันคือรอซูลฉันคือนบี โดยผู้ใดเชื่อคำอ้างของจอมโกหกเหล่านั้นว่าพวกเขาเป็นนบีจริงๆ เขาก็สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม เพราะไม่มีนบีหลังจากนบีมุฮัมมัดอีกแล้ว นบีมุฮัมมัดนั้นคือผู้ที่มาปิดฉากการเป็นนบี บางทัศนะกล่าวว่า ความหมายของจอมโกหกนั้น หมายถึงจะมีผู้ที่มาเผยแพร่หะดีษปลอมอย่างมากมาย พวกเขาจะแต่งหะดีษขึ้นมาโกหกใส่ท่านนบี ว่าท่านกล่าวอย่างนั้นกล่าวอย่างนี้ ทั้งที่ท่านไม่ได้กล่าว และบางทัศนะกล่าวว่า จอมโกหกหมายถึงบรรดาผู้ที่เอาอารมณ์นำหน้าหลักการ พวกเขาจะอุปโลกจะอุตริสิ่งใหม่ขึ้นมาในศาสนา และเรียกร้องผู้คนไปสู่สิ่งอุตริเหล่านั้น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทัศนะใดมันก็ล้วนอันตรายทั้งสิ้น จากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็สั่งใช้ให้ระวังจอมโกหกเหล่านั้น ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องกลัวออกห่าง อย่าไปปะปนกับจอมโกหกเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้อ้างตนเป็นนบีผู้แต่งหะดีษปลอม หรือผู้ที่เรียกร้องไปสู่บิดอะห์ เพราะเกรงว่ามันจะมาสร้างความเสียหายต่อศาสนาของเขา หรืออาจจะทำให้พวกเขาลุ่มหลงไปกับกลอุบายของจอมโกหกเหล่านั้น จนสุดท้ายก็เจริญรอยตามจอมโกหกเหล่านั้น สิ่งที่ได้รับจากหะดีษใกล้วันกิยามะฮฺจะมีจอมโกหกโผล่มาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้อ้างตนเป็นนบี และโกหกในเรื่องอื่นๆ ดังนั้นพึงระวังจอมโกหกเหล่านั้น ซึ่งการระวังที่ดีที่สุดคือการออกห่างจากพวกเขา ท่านนบีรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตบางประการ ซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในหลักฐานที่บอกว่าท่านเป็นนบี ยิ่งใกล้วันกิยามะฮฺความชั่วร้าย ฟิตนะห์วิกฤตจะยิ่งมาก ดังนั้นพึงขอดุอาอยู่เสมอ ให้รอดพ้นจากฟิตนะห์ที่จะเกิดขึ้นใกล้วันกิยามะฮฺเนื้อหาบทความเพจสุนนะห์อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับคำตักเตือนและข้อพึงระวัง ขออัลลอฮ์ทรงคุ้มครองพี่น้องมุสลิมทุกคนให้พ้นจากฟิตนะห์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นก่อนกิยามะฮฺด้วยเถิด อามีน